สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแนมในช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้จะเป็น random นะคะ อีกเช่นเคยนะคะทุกคนเนาะวันนี้จะกลับมาในหัวข้อที่ว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณในเวลานี้นะ เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณเนาะคนคนนั้นนะ นึกถึงหน้าเขานะคะเนาะแล้วเราจะมาเปิดไพ่ดูไปด้วยกันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรก เขาบอกว่า เออ รักครั้งเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ เราก็ค่อยๆไปด้วยกันละกันเนาะ หาทางไปด้วยกันอะไรไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ เป็นอารมณ์แบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แต่ว่าก็ให้เราไปด้วยกันนะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า เนี่ย คือตอนเนี้ยเขาอยากให้แบบ อยากให้คุณน่ะชิลๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะตัวเขาเองก็รู้สึกมีความสบายใจ ณ เวลาเนี้ยนะคะ มีความรู้สึกชิลๆสบายๆ มีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่กับคุณนะ เขามีความสุขเนาะ อืม เขาอะ เขาเองก็อยากจะบอกว่าเขาอะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยจากคุณ คุณอาจจะเข้ามาสอนในเรื่อง เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงานการเงินชีวิตหรืออะไรก็ได้นะ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยจากคุณ อืม เนี่ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีน่ะ ก็ปล่อยมันไปกันเนาะ ให้อภัยกันนะ อะไรกันนะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เนาะ อย่าเก็บมาใส่ใจเลย หรือว่าเออ อย่าแบบ อย่าสมมตินะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขาเคยมีประเด็น เคยมีอะไรกันที่ไม่สบายใจกันเนี่ย เขาก็อยากจะบอกว่า เออ ปล่อยมันไปได้ไหม แล้วก็เรามาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะคะ อืม เนี่ย เขาเองอะก็อาจจะดื้อกับคุณไปบ้างอะไรไปบ้างนะ เขาก็อยากจะขอโทษเหมือนกันเนาะ เขาก็รู้ตัวนะว่าบางทีเขาอาจจะไม่น่ารักกับคุณอะไรกับคุณเนาะ คุณอาจจะบอกให้ไปทางซ้าย เขาก็ไปทางขวา คุณอาจจะบอกว่าให้ไปข้างหน้าเขาก็ถอยหลังอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะ หรือว่าเขาเองก็รู้สึกว่า อืม ก็ยังอยากที่จะอยู่กับคุณเนี่ยแหละ เนี่ย เห็นป้ายืนอยู่ข้างกันอะไรข้างกันเนาะ รู้สึกว่ายังไงยังไงก็ยังเสียคุณไปไม่ได้นะ ยังต้องการคุณอยู่ ให้คุณแบบอยู่กับเขาอะไรกับเขานะคะ เนาะ อืม เนี่ยเขารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่คุณงอเอ่องอนเขานะ คุณอาจจะงอนไม่พอใจอะไรเขาอยู่ก็ได้นะ เขาก็อยากจะง้องอนนะแบบเออเขาเขาสำนึกผิดแล้ว หรืออะไรที่เคยทำไม่น่ารักก็เขาผิดไปแล้วขอโทษนะ เขาจริงใจจริงๆนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเข้ามาแบบจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจ จริงใจกับคุณมากๆเลยอะค่ะ เนาะ อืม นี่เป็นอารมณ์อยากจะมาเอาใจคุณด้วยนะ อยากให้คุณสบายใจมากๆ อยากแบบ อยากทำให้คุณแบบผ่อนคลายอะ อยากมาดูแลคุณอะไรคุณเนาะแบบ แสดงว่าเขาก็รู้แหละว่าเขาทำตัวไม่น่ารักนะ ก็อยากจะมาทำอะไรดีๆตอบแทน ทำให้คุณแบบ มีความสุขนะคะ อืม เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เออในเรื่องของความรักอะ มันก็เหมือนต้องช่วยเหลือกันไป หรือว่ามันก็ต้องทั้งสองคนเนาะ มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาหรือว่าไปกันต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเออเรามาช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้นกันเถอะนะ แบบว่าเหมือน ทำอะไรดีๆให้กันทุกวันทุกวันอะไรประมาณเนี้ย มอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะ อืม นี่ตัวเขาเองก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะแบบว่า เอ้ยทำอะไรไม่ดีไปหรือว่า เออถ้าเขาทำอะไรที่ไม่โอเคก่อนหน้านี้ก็คือเขารู้แล้วมันไม่ดี นะเขาอาจเขาอาจจะแบบไปตกหลุมพรางตกกับแบบกับดักของอะไรสักอย่างหรืออาจจะแบบทำไม่ดีคือรู้แล้วด้วยความที่ คือต่อไปเนี่ยจะไม่ประมาทละจะพยายามทำอะไรที่แบบว่า มัน มันมีเหตุมีผล แล้วก็ทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่ต้องมากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ อืม นี่ เขาเองอะ พร้อมที่จะสู้ในความสัมพันธ์นี้ พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้น เขาก็อยากจะรู้นะว่าคุณน่ะ พร้อมไปด้วยกันกับเขาไหม สู้กับเขาไหม เขาสู้นะ คุณน่ะสู้ไหม เนาะ อืม โอ๊ย เขารู้สึกว่าคุณ เขาอยากให้คุณปลอดภัย เขาอยากให้คุณรู้สึก สบายใจ ที่ได้อยู่กับเขานะคะ เพราะว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณน่ะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขานะ คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมันแฮปปี้แล้วมันสบายใจที่สุดแล้วอะไรเงี้ย เขาก็อยากให้คุณแบบ รู้สึกแบบนั้นกับเขาเหมือนกัน นะคะ อืม อ่ะ ดูสิ แล้วเขาฝากมาบอกอะไรกับคุณอีกนะ โอ้ เขารู้สึกว่า คุณไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะแบบแอบไปทำอะไรลับหลังคุณน่ะ เออ คือเมื่อก่อนอาจจะเคยทำตัวไม่น่ารัก ทำให้คุณระแวงไม่ไว้ใจ แต่ก็บอกว่า เอ้ย เชื่อใจเขาได้นะ เนาะ อืม เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาซื่อสัตย์กับคุณมากๆ เชื่อเถอะ คนคนนี้ซื่อสัตย์จริงใจมากๆนะเวลานี้ คือเมื่อก่อนอาจจะแบบ ซื่อสัตย์จริงใจในระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้นี่แบบโคตรซื่อสัตย์จริงใจเลย นะคะ ไม่ทำอะไรลับหลังคุณแล้ว เมื่อก่อนอาจจะเคยทำเนาะ อืม เนี่ย เพราะว่าเขาอยากเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดูดีที่สุดในสายตาของคุณ อยากจะเหมือนมีการแบบอยากจะเอาเวลาไปทำงาน หาเงิน เพื่อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดูดีอะในสายตาของคุณเนาะ อืม นะคะ อืม เนี่ย เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่ามากๆสำหรับเขา มีค่ามากเลยนะ คุณแบบเขามองคุณอยู่ในจุดที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากที่จะถีบตัวเองแบบว่าทำตัวเองให้มันดีให้มันทัดเทียม คู่ควรกับคุณอะไรกับคุณน่ะ เออ อืม อยากแบบ อยากจะมาทัดเทียมกับคุณแล้วนะ ณ เวลานี้เนาะ Lover โอ้ อยากบอกว่ารัก รักคุณเหลือเกิน คุณเป็นเหมือนคู่ของเขาแล้วนะ เป็นคู่เลย เป็นคนที่ใช่ เป็นแบบ เป็นแฟน เป็นคนรักนะคะ รักคุณมากเนี่ย เผลอๆนี่แบบ อยากที่จะแบบ คือเขามองคุณอยู่ในจุดที่ดีอะสูงกว่าเขา เขาก็เลยแบบ อยากจะพัฒนาตัวเองมาให้ดีคู่ควรกับคุณเนาะ อืม นี่ มีการแบบว่าอยากทักหา อยากพูดคุยหรือชื่นชอบในการพูดคุยกับคุณมากๆเลย หรือมีอะไรบางอย่างที่กำลังอยากจะบอกคุณ แต่มองว่าน่าจะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่เขาอยากจะมอบให้ อา เนี่ย เห็นเปล่า เขาบอกว่า เธอไม่ต้องกลัวนะ ฉันรู้ว่าเธอทำงานหนักมากในความสัมพันธ์นี้มาก่อนนะคะ เขาเองก็อยากจะมาทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณบ้างเช่นกัน ตอบแทนสิ่งดีๆ ตอบแทนความน่ารัก ตอบแทนการที่คุณแบบ เหมือนแบบพยายามเพื่อเขามาตลอดนะคะ อืม นะ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณยาวๆนานๆนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความหวังที่จะไปต่อกันได้อะไรกันได้อะ อืม มันไม่ได้จบอยู่แค่นี้หรือหยุดอยู่แค่นี้ เขามองว่ายังไงยังไงมันก็ได้ไปต่อนะคะ อืม เขาก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ละ เป็นอารมณ์เหมือนติดกับดักคุณเนี่ย เออ ไปไหนไม่ได้แล้วนะ อืม รู้สึกว่า อุ๊ย เหมือนแบบ เขาเรียกอะไร เหมือนแบบคุณไปวางกับดักอะไรใส่เขาก็ไม่รู้ละ ที่เขารู้สึกว่า ฉันติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้ว <chuckles> โอ้โฮ คุณน่ะเป็นคนสำคัญของเขานะ เขาไม่อยากจะบอกเนาะ คุณสำคัญมากๆ ถ้าคุณรู้สึกว่า ฉัน ฉันคงไม่ได้สำคัญมั้ง หรือว่าเขาไม่ได้เห็นค่าฉันหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า ไม่จริงนะ เขาอยากจะบอกว่า เขาเห็นค่าเห็นความสำคัญของคุณสุดๆเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ แล้วเราลองเอาไพ่ข้อความมาใช้กันเนาะ ดีไหม อีกดีไหม ว่าเขาอยากจะบอกอะไรอีกเนาะ อืม แบบเอาแบบจุกๆไปเลยเนาะอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก อืม ที่รักได้โปรดปลดปล่อยฉันจากความเจ็บปวด คือตัวเขาเองอาจจะแบบเจ็บปวดเรื่องอะไรสักอย่างในเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้มั้ง แล้วคุณอาจจะเป็นคนปลดปล่อยเขาก็ได้ ฉันฝันถึงอนาคตที่มีกับคุณเนี่ย คนคนนี้วาดฝันอนาคตไว้กับคุณนะ หรือว่าแบบอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากเป็นครอบครัวนะคะ ฉันเชื่อว่ารักแท้ยืนหยัดต่ออุปสรรคเนี่ย เขารู้สึกว่าถ้าเรารักกันเนาะ แล้วมันเป็นรักแท้จริงๆอะ ต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคอะไรอะ ก็เอาชนะได้หมดแหละ อืม ฉันต้องการเวลาในการเยียวยาจิตใจ เขารู้สึกว่า เออ มันอาจจะช้าหน่อยนะ หรือว่า เออ เราค่อยๆไปกันแบบอย่างช้าๆได้ไหม คนคนนี้อาจจะมีแผลใจในเรื่องของความรัก หรือว่าคุณและเขาอาจจะเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าขอเวลาในการเยียวยาใจหน่อย ถึงแม้ฉันจะไม่กล้าบอกออกไปแต่ฉันรักคุณนะ นี่ คนคนนี้ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกจริงๆนะคะ ปากหนักปากแข็งเนาะ แต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจเนาะ <laughs> เออ ฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้สถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตามเห็นปะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยากมันหนักมันมีอุปสรรคแค่ไหน ไม่มีทางที่จะปล่อยคุณเธอเธอไปอีกแล้วเนาะ ฉันจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้เนี่ย มองว่าถ้าหากมีการห่างกันอะไรกันเนี่ย เขาจะกลับมาหา คุณเร็วๆนี้นะ หรือถ้าไม่ได้ห่างกันก็เป็นลมว่า เหมือนแบบ เออ ฉันจะไปเจอเธอเร็วๆนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ฉันอยากให้คุณกลับมา ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณเนี่ย เขากลัวเหมือนกันนะ จะสูญเสียคุณไปเนาะ ถ้าหากมีการห่างกันไปแล้ว อะไรกันไปแล้ว เลิกกันไป เขาก็อยากให้คุณกลับมาอยู่กับเขา แต่ถ้าไม่ได้ห่างกัน ยังรักกันอยู่ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคุณ เออ อย่าไปไหนนะ กลัว คุณทำลายฉัน คุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้คุณ เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยจริงๆอ่ะ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอ่ะ รู้สึกไม่เชื่อใจคุณเนาะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรนะคะ อืม ฉันพยายามตัดใจจากคุณ แต่คุณก็ยังคงอยู่ในใจฉัน เป็นอารมณ์ประมาณว่า พยายามตัดใจแต่ ก็ทำไม่ได้นั่นเอง เนาะ เออ ยังไงคุณก็ยังไปวนเวียน วนเวียนอยู่ในใจเขา ก็ทำพยายามแล้วนะ แต่ทำไม่ได้ ไงก็ยังรักเหมือนเดิม อืม อ่ะ เรามาดูไพ่อยากบอก อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้นะ นะคะ ก็สำหรับต้องขอบคุณคนกดไลค์ คนที่ติดตามมาตลอดด้วยนะ เนาะ ไพ่อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้าง ความระแวงเอาขึ้นมาเลย มันมีความระแวงกันอยู่เนาะ เดินทาง ปาร์ตี้ sorry easy คนที่ใช่ up ความใกล้ชิด เป็นไปได้ โรแมนติก ไพ่ก็อยากจะบอกว่า จริงๆ มันอาจจะยังมีความระแวงความไม่เชื่อใจกันอยู่บ้างในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังได้ไปต่อ ยังอยู่ด้วยกันยาวๆนานๆนะ มันอาจจะมีการเหมือนแบบได้ไปไหนมาไหนหรือว่าได้ไปเที่ยวกันด้วยนะอะไรด้วยนะ อืม มันจะมีการขอโทษกันให้อภัยกันเกิดขึ้นแหละเนาะ เขาอาจจะแบบมีการรู้สึกเสียใจในความสัมพันธ์นี้อยู่หรือว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบยังเสียใจแล้วก็ยังระแวง แต่มองว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น มันจะง่ายขึ้นอะไรก็ตามที่มันดูเป็นอุปสรรคหรือว่ามีความยาก มีความแบบเอ๊ะจะยังไงเนาะ มันจะดีขึ้นนะคะเนาะ มันจะง่ายขึ้นราบรื่นขึ้น มองว่าเขาก็เป็นคนที่ใช่คนหนึ่งของคุณนะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนากันไปต่อได้แน่นอน มีความใกล้ชิดกันอะไรกันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปต่อกันได้เหรอ หรือว่ามันมีความเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้ที่จะสมหวังนะคะ แล้วก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย อะไรกันมากขึ้นด้วย ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นแน่นอนหลังจากนี้นะคะ แล้วก็มีความโรแมนติกกันด้วยนะ แบบแฮปปี้แฮปปี้กันเนาะ หลังจากนี้มันจะแบบหวานซึ้งตรึงใจเลยทีเดียว หวานหวานอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บเกี่ยวความสุขให้ได้มากที่สุดเนาะ เออ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน